สบายดีพบกับ LT Vision ด่วน อัตปือ เบรคซื้อรถ สามสิบ คัน แจกคณะพรรคแขวง ท่านเล็บไสยพร เลขาธิการคณะพรรคแขวงอัตปือ และคณะพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ประจำแขวง ได้ออกมติลงวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาครับ ว่าด้วยการยุติแผนจัดซื้อยานพาหนะ เพื่อประกอบให้คณะบริหารการนำพรรคแขวงสมัยที่ สิบเอ็ด ตามข้อตกลงของเจ้าแขวงลงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โดยอิงตามข้อตกลงของเจ้าแขวง ว่าด้วยการอนุมัติให้บริษัทไซสนะบริการบ่อแร่จำกัด จัดซื้อพาหนะให้คณะบริหารพรรคแขวง คณะพรรคแขวงเห็นดีเป็นเอกภาพครับ ได้ออกข้อตกลงเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มาตราที่หนึ่ง เห็นดีให้ยุติแผนจัดซื้อพาหนะจำนวน สามสิบ คัน ในนี้มีรถปราโดแปดคัน และรถฟอร์จูเนอร์ ยี่สิบสอง คัน มาตราสอง มอบให้สำนักงานแขวงประสานสมทบกับคณะจัดซื้อแจ้งให้บริษัทไซสนะบริการรับทราบ และพร้อมปฏิบัติตามมติดังกล่าว มาตราสาม มติตกลงฉบับนี้มีผลศักดิ์สิทธิ์นับแต่วันลงลายเซ็นเป็นต้นไป ครับ เราย้อนไปดูข้อตกลงว่าด้วยการอนุมัติจัดซื้อพาหนะหรือว่ารถใหญ่นะครับ ให้คณะประจำพรรคแขวง กรมการพรรคแขวง กรรมการพรรคแขวง ลงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม มูลค่า สอง ล้านกว่าดอลลาร์ประกอบด้วย หนึ่ง รถ โตโยต้า แลนด์ครูเซอร์ ปราโด ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี ปี สองพันยี่สิบ ให้คณะพรรคแขวง แปด คัน มูลค่า เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ สอง รถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี ปี สองพันยี่สิบ ให้กรมการพรรคแขวง ยี่สิบสอง คัน มูลค่า หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐครับ และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี